สวัสดีครับ พบกับผมโกศินทร์จาก JungDee Channel เช่นเคยครับสำหรับใครที่เข้ามาใหม่นะครับอย่าลืมฝากกดติดตามและก็กด Subscribe ด้วยนะครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคลิปนี้ฝากคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับสามารถกดไลค์ได้นะครับขอบพระคุณครับสำหรับวันนี้ครับผมมีเรื่องราวสาระดีๆมาเล่าสู่กันฟังเช่นเคยครับวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงเกี่ยวกับควายครับควายนะครับเป็นของคู่บ้านคู่เมืองในประเทศไทยมายาวนานแล้วครับแต่ในวันนี้ครับผมจะไม่ได้พูดถึงควายไทยครับแต่จะพูดถึงควายที่มาจากประเทศอินเดียครับและนั่นก็คือควายที่มีชื่อว่าควายมูร่าครับควายมูร่านั้นนะครับเป็นควายที่เลี้ยงไว้ผลิตน้ำนมมีถิ่นกำเนิดดั้งเดิมนะครับมาจากรัฐปัญจาบและรัฐหรยานาในประเทศอินเดียครับ ลำตัวนะครับจะมีสีดำหน้าผากนูนเขาสั้นและม้วนงอเมื่อตัวโตเต็มที่นะครับสำหรับเพศผู้จะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ550กิโลกรัมครับส่วนตัวเมียจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ450กิโลกรัม เมื่อแรกเกิดจะมีน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 30 ถึง 35 กิโลกรัมถึงวัยเจริญพันธุ์เมื่ออายุได้3ปีถึง4ปีครึ่งครับสำหรับควายมูร่าเป็นควายที่มีความการรักความสะอาดมากนะครับชอบที่จะใช้น้ำนะครับทำความสะอาดร่างกายโดยแตกต่างจากอุปนิสัยของควายทั่วไปครับโดยควายทั่วไปจะชอบอยู่ในปลักหรืออยู่ในโคลนครับแต่ควายชนิดนี้นะครับจะชอบอาบน้ำเป็นอย่างมากเลยครับสำหรับแม่พันธุ์นะครับ1ตัวสามารถที่จะผลิตน้ำนมได้อยู่ที่ประมาณ 1,300 ถึง 2,300 ลิตรนะครับต่อรอบการให้นม1ครั้งโดยจะอยู่ในรอบของการให้นมอยู่ที่ประมาณ 8-10 เดือนครับ ปัจจุบันครับควายมูร่านั้นเป็นควายที่นิยมเลี้ยงมากในแถบประเทศอเมริกาใต้ครับ แล้วก็ในยุโรปเช่นอิตาลีบัลแกเรียเป็นต้นครับ อุปนิสัยของควายมูร่านั้นเป็นควายที่แตกต่างจากควายไทยทั่วไปนะครับโดยเมื่อมีความสุขมากนะครับเวลาได้เจอกับผู้ดูแลหรือผู้เลี้ยงดูครับโดยจะมีอารมณ์ดีครับสามารถหยอกล้อสามารถเล่นกันกับควายได้นะครับ ยิ่งตอนที่เวลาให้นมนะครับเมื่อมีคนเลี้ยงนะครับเข้ามาหาควายควายพวกนี้ก็จะเดินเรียงแถวเข้ามาหา คนรีดนมเลยนะครับข้อสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะครับเกี่ยวกับควายสายพันธุ์นี้เนื่องจากเป็นควายที่เลือกทานอาหารนะครับที่มีคุณภาพอาหารเท่านั้นเพราะฉะนั้นอาหารโปรดนะครับของควายสายพันธุ์นี้ก็จะเป็นต้นข้าวโพดสดๆนะครับโดยต้นข้าวโพดสดๆเหล่านี้ครับจะมีโปรตีนและให้พลังงานสูงครับรวมถึงรสชาติที่มีหวานอร่อยซึ่งเหตุผลเนี่ยแหละครับจึงทำให้น้ำนมของควายพันธุ์มูร่านะครับได้คุณภาพสูงแล้วก็ถือว่าเป็นออร์แกนิกถึง 100% ครับถ้าหากใช้ข้าวโพดที่เป็นออร์แกนิกนะครับมูร่าเองนั้นมีลักษณะกายภาพลำตัวนะครับก็คือมีหน้าผากนูนครับแล้วก็มีเขาสั้นที่ม้วนงอ เมื่อโตเต็มวัยนะครับจะมีน้ำหนักถึงประมาณ 550 กิโลกรัมครับจึงเป็นควายที่น่าสนใจอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับข้อดีนะครับของควายสายพันธุ์นี้อีกอย่างหนึ่งนะครับอยู่ที่น้ำนมก็คือเป็นควายนะครับที่มีน้ำนมให้คุณภาพในส่วนของแคลเซียมและวิตามินสูงมากนะครับโดยเมื่อเปรียบเทียบกับนมที่เรารีดจากนมทั่วไปแล้วนะครับน้ำนม3แก้วนะครับจะเท่ากับน้ำนมจากควายสายพันธุ์นี้ครับสำหรับปัจจุบันนะครับควายสายพันธุ์นี้ค่อนข้างที่จะเลี้ยงในประเทศไทยไม่เยอะมากนะครับโดยที่ฟาร์มใกล้ๆกรุงเทพก็จะมีฟาร์มหนึ่งอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับที่ฟาร์มนั้นจะชื่อฟาร์มว่ามินิมูราฟาร์มถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถหาข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็ไปเที่ยวที่ฟาร์มนั้นได้นะครับแล้วก็ยังมีอีกแหล่งหนึ่งนะครับที่จังหวัดสกลนครก็คือศูนย์วิจัยภูพานนะครับที่จังหวัดสกลนครที่นั่นก็ได้มีการทดลองและก็วิจัยในการเลี้ยงควายมินิมูราเช่นเดียวกันนะครับ สำหรับควายสายพันธุ์นี้นะครับก็เป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำนมคุณภาพหรือรสชาติแปลกใหม่ที่ทำจากนมควายครับสำหรับควายนั้นเราอาจจะมองส่วนใหญ่นะครับเป็นลักษณะในด้านลบซะเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ผมจะบอกว่าคนในประเทศอินเดียนะครับนิยมดื่มนมควายเป็นจำนวนมากครับถ้าเกิดเราลองปรับทัศนคติใหม่นะครับและมองว่าการดื่มนมควายนั้นเป็นประโยชน์กินนมควายแล้วไม่ได้โง่จริงๆนะครับก็คือประโยชน์เหล่านั้นล่ะครับช่วยบำรุงสมองมากครับก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้เช่นเคยนะครับคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับควายสายพันธุ์นี้นะครับแล้วก็อยากเลี้ยงควายสายพันธุ์นี้ลองคอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้ครับขอบพระคุณที่ติดตามครับแล้วพบกันในคลิปถัดไปครับขอบคุณครับ